โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ OPP Gamer TV นะฮะ ได้มาแล้วครับ32 บาทครับ เริ่มเกมใหม่ดีกว่านะ เอาแบบปกติแล้วกันนะ กำลังกังวลอยู่เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีรายได้ ช่วง ฮู้ให้ด้วยส่วนนี้คงไม่ต้องกังวลไป พักใหญ่เลย ดูท่าจะเหนื่อยนะใกล้ถึงแล้วหมู่บ้าน อะไรวะ เขตเมืองสร้างอะไรวะ ที่นี่แทบไม่มีผู้คนเลยจะได้ไม่มีใครมากวนไง อุ้ยเหี้ยอะไรวะ โอ้โซโลเขากลัวเลยครับ เฮ้ยเบรกมัน ไอ้ชิบหายเบรกเดี๋ยว ขี่ฟันผู อุ้ย หลายตลบเลย รอสลายตลบเลย โซโลเราไปแล้ว ลาก่อยโซโล แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ฮะ แน่นอนครับว่าผมเล่นไปแล้วแน่นอนนิดหน่อย นะฮะ แค่ลองดูเฉยๆว่ามันหลอนไหม ถ้าเกิดไม่หลอนจะได้ไม่แคสไงแน่ แล้วก็ตื่นขึ้นมา ตัดเลยดีกว่า นี่ อะไรเยอะ อย่างนี้ใช่ไหม อุ้ย อย่างนี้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 แล้วยังไง อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้อ่ะ รู้แล้ว จะบอกอะไรมากมายวะ <laughs> รู้แล้วนี่ไงก็มันไม่ได้อ่ะ เลื่อนตามเลยโอเค you know อันนี้เลื่อนลงใช่ไหม ลูกศรสีแดงใช่โอเคเลื่อนลงเลื่อนลง แล้วก็เลื่อนไป อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ มันไม่บอกอ่ะ <laughs> มันต้องรอบอกเลยนะ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องซะด้วย ซื้อมาไปหาซื้อกันได้นะฮะที่เพจสโตร์นะฮะ แน่นอนครับขวาร้ายซ้ายดีครับไปขวาก่อนเลย <laughs> นี่ อะไรมีอะไร มีรถยนต์พลิกคว่ำเสียหายอยู่โอเค ของแค่นี้กล้วยๆ แล้วก็วิ่งไปทางซ้ายครับเพราะทางต่อไปไปไม่ได้แหละเอ้ยอะไรอะ มีอะไรให้เราดูด้วยมั้ย หนังโป๊เหรอไม่ใช่ละ ไหนวะ มันเมื่อกี้มันยังให้เราดูอยู่นี่ไง อะไรอะ อะไรอะ ตึกโรงพยาบาลที่ดูเก่าแก่ราวกับไม่ได้ใช้มานาน ไม่เห็นเลือดเลยอะถามจริงดิเฮ้ย ก็เห็นเป็นน้ำแดงใครมาทำเมนแตกแถวนี้ โอ้โหเฮ้ยอะไร เฮ้ยขากรรไกร แล้วมึงหยิบช้าด้วยนะเจริญละ save แน่นอนฮะ save เดี๋ยวที่2แล้วกันอันแรกไว้เอาไว้แก้ปริศนาเล่นนะฮะ save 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 ดิเฮ้ยแต่ไม่ save อ่ะ อ้าวไอ้บ้า save ดิ save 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 ดิเฮ้ย save นะมั้ง มันไม่ให้เรา save เว้ย อันนี้เปล่า อ๋อกดผิดอันโทษโทษ กลับไปเล่นต่อครับ โอเคมีอะไรให้เราเล่นอีกมั่งเอ้ยมีอะไรให้ดูด้วย ฮะ520อุ้ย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 อะไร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 อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าไอ้บีก็แทกหัวอย่านะอย่านะ แล้วมันไม่คิดจะวิ่งเลยถามจริง 520 720นะฮะจดไปก่อนแล้วกัน 520-720นะฮะ โอเคกลัวจำไม่ได้ ใช่ไหม520ไหม อ้าว270นี่ว่า <laughs> ชิบหาย270โอเค โอเคครับจดแล้วครับ <laughs> เอ๊ะมีอะไรอีกมีอะไรเอ๊ะอะไรนี่ นี่มัน ขุดพืชสวนแล้วพบอะไรบ้างเอ้ยพบอะไรบางอย่าง ในนั้นอะไรวะ แล้วทำไมไม่เข้าไปดูล่ะครับ คุณพบอะไรบางอย่างทำไมคุณไม่เข้าไปดูล่ะครับ นี่มัน ปิดทำไมอ่ะ ปิดทำไมอ่ะ เฮ้ยตะปู ตะปู มีคนมาตอกตะปู อะมีคนมาตอกตะปู กองฮะ กล่องเหรอปิดทางไว้ เพื่อ แล้วเขาไม่อยากให้เราออกขนาดนั้นเลยครับ เอ๊ะเมื่อกี้ทางนี้มันมีอะไรให้เราดูด้วย ดูแบบ อะไรอ่ะนะตุ๊กตาหมีเหรอ ที่ใต้ขามีวัสดุสีดำลอยอยู่ What อะไรวะไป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  เรายาวไปดีกว่าครับ <laughs> อย่าไปสนใจอะไรพวกนี้ครับมันไม่ดีครับ นี้เราดูแล้ว มันมีอะไรให้เรากดมั่งอะ อะไรอะเนี่ย ตรงนี้ เข้าไปได้แล้วเหรอ เจ๋ง เจ๋งโคตร เจะ มีอะไรอีก เอ้ย นั่นไง นั่นไง ขากันไกล เก็บมา เก็บมา เก็บซะแบบ เป็นนางเอกมากเลย นี่ ได้กรรไกรโบราณมาฮะ อะไรนี่ ใช้เนี่ย โห เป็นผม ผมลุยฝ่าไปนั่น โอ้ อย่าว่าแต่เป็นผม ผมจะเข้าไปเลย ผมไม่เข้าไปหรอก บอกเลย อุ้ย <laughs> โอ้ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย จะโผล่มาทำอะไร โอ้ อะไรอะ ประตูสำนักงานล็อก ประตูสำนักงานล็อกนะฮะ แบบโยกหัว โยกหัว โยกหัวล็อก ทุยคนละล็อก ในช่วงหนึ่งเคยมีคน เคยเป็นทางเดินมีผู้คนเบียดเสียดกัน อ๋อ งานงานครับ งานงาน งานงาน และไอ้ที่สะดุ้งอุ้ยเมื่อกี้คืออะไรปะ นี่อะไรอ่ะ เราเมื่อกี้เราได้เลขมาประมาณ 520 ใช่ไหม 5 เนี่ยวะ 5 2 แล้วก็ 0 โอเค เอ้า ไม่ถูก งั้นลอง 270 นะ 2 2 2 อยู่ใน 2 โอเค 2 7 อยู่ใน 7 0 โอเคนะ ไม่ถูก และไอ้สัญลักษณ์ขีดนี้หรือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ลบหรือเปล่า งั้นลองเอามาลบกันดูไป 0 อ่ะ เอาตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ 52 เป็น 3 นะฮะ ลบไป เอ้ย เดี๋ยว กดผิดทางโทษ 3 7 กับ 2 5 นะฮะ 0 กับ 0 ก็เป็น 0 นะฮะ เอ๊ะ 2 ลบ 5 3 ถูกแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมดูผิดวะ เอ๊ะ 2 3 7 ลบ 2 ก็ 5 เอ๊ะ ออกไปก่อนดีกว่าฮะ สงสัยแล้วเขายังไม่ให้เราเข้านะฮะ มีน็อต อะไรเนี่ย ประตูฉุกเฉิน ถูกปิดกั้นไว้แน่นโดยแผ่นเหล็ก และ ซึกอะไรวะ สลักเหรอ สลักเกลียวเหรอ ภาษาอย่างนี้มันอ่านยากยาก ออกไปก่อนนะครับ ออกไปก่อนนะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรดีๆ ให้เราดูแน่นอนนะครับ น่าจะยังไม่ได้แน่ๆเลย ชัวร์ๆนะฮะ โอเค มีอะไรเอ่ย ต้องดูใหม่ฮะ ผมก็กดถูกนี่หว่า เฮ้ย นี่ไง เบอร์โทรศัพท์ที่แปะอยู่ผนังใหญ่ นี่ก็ถูกนี่หว่า เอ๊ะ ทำไมมันเข้าไม่ได้ครับ <laughs> ผมอึ้งเลย ผมนี่อึ้งเลย ใครที่เคยเล่นมาก่อนนี่ช่วยบอกหน่อยได้ไหม ผมเล่นไม่เป็นนะครับ นี่ก็ดูไปแล้วไม่ใช่ เออ นี่ดูไปแล้วแน่นอน เฮ้ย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  อย่าแหลกดิ โอเค ผมว่านะ ในการที่เราจะเคลียร์ด่านได้นะครับ แต่ละด่านนะครับ มันมีอะไรมั่งวะ รถพลิกคว่ำเสียหายอยู่ก็เหมือนเดิมนี่หว่า ผมก็จดไปถูกนะเมื่อกี้ ไอ้สัญลักษณ์ลบนี้ผมว่าต้องเป็นแบบลบแน่ๆเรา แบบเขาให้เราลบแน่ๆเลย ชัวร์แน่นอนครับ แน่นอน ชัวร์ป้าบ 100% ครับ โอเคครับ ดูใหม่อีกทีดิ ก็เหมือนเดิมนี่หว่า นะฮะ 520 นะฮะ ถูกแล้วก็ขีดนะฮะ 270 ถูกแล้วนี่หว่า แล้วทำไมมันใช้ไม่ได้วะ เขาอาจจะให้เราทำอะไรก่อนก็ได้ฮะ ก่อนที่จะไปข้างบนนะครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า เอ๊ะ หรือแม่งลองเอาไปบวกกัน <laughs> มันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นดิ เฮ้ย เอ้ย มีอะไรด้วย ผมไม่ใช่ ผมว่ามันเป็นตุ๊กตาหมีแน่นอนครับ แน่นอนครับ รูปทรงอย่างนี้ตุ๊กตาหมีแน่นอนครับ มันไม่มีอะไรแล้วนี่ เอ๊ะ เขาจะทำอะไรก่อนว่า ยังไงดี <laughs> เอ็ม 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 save point save ก่อนดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ save point ปากเข้าไป 2 ครั้ง save เล่นต่อแน่นอน โอเค เพื่อความแน่นอนนะ ผมเป็นใยแมงมุมด้วยครับ โอ้ ไม่เห็นมีอะไรเลย ผมว่านะ ยังไงดีครับ ผมหาอะไรไม่เจอเลยครับ เข้าไปข้างในอีกทีก็ได้ปะ มีเก้าอี้ มีโต๊ะ มีนี่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ ตรงนี้มันกดออกนี่หว่า ลืม ไอ้นี่มันก็ ทางเดินที่เบียดเสียดแน่นอน เหมือนเดิมเป๊ะเลย ไอ้ตรงประตูห้อง แน่นอนครับ สำนักงานถูกปิดล็อกเอาไว้นะฮะ ผมว่านะ มันไม่มีอะไรแล้วอะ กดถ่ายรูปไปได้ไหมแชะอะไรเงี้ย ตรงนี้ฮะ ผมลองไม่หมดอะครับ โอเค มันน่าจะเปิดปลดล็อกให้เราแล้วดิ 5ไหนวะ 20โอเค ไม่ถูก 270นะฮะ 2 7 7 0โอเค ไม่ถูกฮะ หรือว่าอย่างที่ผมบอกครับ ลองเอามาลบกันดูครับ เพราะว่าสัญลักษณ์ขีดเนี่ยมันเป็นเท่ากับว่าลบใช่ไหม งั้น แน่นอนครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ้ย เดี๋ยว 3 5 0 ไม่ปลดเว้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ งั้นเอางี้ดีกว่าครับ ผมขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ เล่นต่อแน่นอนครับเกมนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไปนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ